ระยะทางนะครับจากบ้านไปหาดใหญ่ ก็รวมๆแล้วก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ ใช้พลังงานไปตอนแรกนะครับก็ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากบ้าน ตอนนี้เหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าผมใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือพลังงานเนี่ยครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถึงบ้าน โอเค คุ้มมากๆครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยไป ชาร์จไฟกันครับ เช้านี้ผมก็เลยมาทำการชาร์จนะครับ ในระหว่างที่ชาร์จเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็ไปออกกำลังกายพลางนะครับ แล้ว ในระหว่างที่ชาร์จนะครับ ผมก็ได้ทำการจองในช่วงลดชั่วโมงต่อไปด้วยนะครับ เพื่อว่าเอ่อเราก็จะได้ มีเวลาการชาร์จของเราได้อย่างเต็มที่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินออกกำลังกายกัน เรียบร้อยครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่รถ เดี๋ยวมาดูนะว่า ในระหว่างที่ผมออกกำลังกายแล้วก็ทำการชาร์จไปนะครับ ว่าแบตเตอรี่มันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ มาครับหลังจากที่ไปเดิน ออกกำลังกายมาเมื่อสักครู่ใช้เวลาไป สี่สิบห้า นาทีครับ แล้วก็ตอนนี้พลังงานของผมนะครับได้กลับมาถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นแสดงว่าแล้วก็พลังงานที่ผมได้รับเข้ามาในรถนะครับเป็น ยี่สิบหกจุดสี่ กิโลวัตต์อาวครับ รวมเป็นพลังงานทางการชาร์จนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมขี่รถไปกลับหาดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า กิโล ผมจะเสียค่าชาร์จไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่นี้พอดีว่ามันเกินมา ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะหยุดชาร์จแล้วนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าที่ผมมาชาร์จเนี่ยนะครับ เป็นค่า off peak นะครับ ก็คือสี่ทุ่มจนถึงเก้าโมงเช้าครับ ก็ rate จะอยู่ที่ หกบาท ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนะครับ เป็น หก บาท กิโลวัตต์อาวครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นช่วงนอกเวลานั้นก็คือเก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มก็จะเป็น เจ็ดบาทนะครับ นี่ก็เป็นค่าไฟที่มันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ค่าไฟแต่ละช่วงไม่เท่ากันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการหยุดชาร์จแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ ได้ไฟคืนมาเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หน้าจอมันบอกว่าเราวิ่งได้อีก สามร้อยสี่สิบแปด กิโลครับ อันนี้เดี๋ยวเราผมจะจะตั้งเดินทริปใหม่นะครับ ก็คือ รีเซ็ตข้อมูลการขับขี่ให้เป็นทริปศูนย์ ขี่ครับ อ่าโอเค เป็นเซตศูนย์แล้วนะครับ ทริปศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้วัดใหม่ว่าที่เราจะขี่ไปหลังจากนี้นะครับ เอ่อจะใช้ระยะได้ระยะทางกี่กิโลนะครับ แล้วก็จะเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ก็สรุปว่าผม ไป หาดใหญ่ไปกลับหาดใหญ่นะครับ ก็ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า กิโลนะใช้ไฟไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าชาร์จคืนกลับมาในช่วง off peak ครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ โอ้กิโลละ หนึ่ง บาท กิโลละ หนึ่ง บาทครับ เพราะว่าเกือบไม่ถึงบาทนะฮะไม่ถึงบาทเพราะว่าผมใช้โหมดสปอร์ตแล้วก็ความเร็วที่ผมใช้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ